ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการครับ นำนะครับหรือว่าเรียกว่าใส่เอาบล็อกเชนของ Bitkub เนี่ยเข้าไปในนะครับ MetaMask เนาะ ก็นะครับก่อนอื่นนะครับให้เรามาชี้คำว่านะครับบล็อกเชนนะครับตัวเครือข่าย Mainnet ตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับให้เรามาคลิกคำว่านะครับ กำหนดค่า นะครับแล้วก็ name network เนี่ยนะครับให้เรามาเอานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ copy ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้ไว้ให้นะครับ แล้วก็นะครับอันนี้นะครับ ก็เป็น อ่าก็ ยู อาร์ แอล นะครับ ก็เป็นเลขนี้เป็น chain ไอ ดี ก็เป็น เก้าหก นะครับ chain ไอ ดี เก้าหก อันนี้จะเป็นเหรียญ ครับ โอเคครับ Chain ไอ ดี เป็น ครับนะครับแล้วก็ blockchain นะครับ Explorer ก็ แล้วก็ ครบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็กดนะครับบันทึกได้เลย นะครับก็ นี้ก็จะ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมีนะครับ เชนนะครับของ Bitkub ขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับก็นี่เป็นวิธีการนะครับ add blockchain นะครับของ Bitkub เข้ามาใน MetaMask นะครับแบบง่ายๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม You Option Trader ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ